สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแลร่างกายของเรานะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามช่องเราเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านอีกแล้วค่ะเอ่อส่วนมากนะคะ เรามาวันนี้เรามาชวนคุยกันค่ะ ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ ส่วนมากสาวๆที่ชอบปาร์ตี้นะคะ จะทำให้เรานอนน้อยลงค่ะ ซึ่งวันนี้นุ๊กมีเคล็ดลับดีๆนะคะ มาดูแลผิวกันนะคะ ฉบับคนนอนน้อยนะคะ นอนยังไงให้ผิวยังสวย ถึงคุณจะนอนดึกขนาดไหนตื่นมาผิวคุณก็ยังสวยอยู่นะคะ เรามาดูกันนะคะ ซึ่งเป็นเคล็ดลับดีๆ และก็ทำได้ง่ายด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งวันนี้ทางช่อง Easy Home นะคะ ได้รวบรวมเคล็ดลับดีๆ มีทั้งหมดประมาณ หก เคล็ดลับมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่า หก เคล็ดลับนี้มีอะไรมั่งนะคะ เคล็ดลับแรกค่ะ ดื่มน้ำก่อนนอนค่ะ เพื่อให้ตื่นมาหน้าไม่แห้ง หรือดูหมองคล้ำกว่าที่เป็นนะคะ ขอแนะนำว่าก่อนนอนควรดื่มน้ำนะคะ สักหนึ่งแก้วค่ะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวค่ะ ซึ่งข้อนี้นะคะ สาวๆสามารถทำได้ทุกวันนะคะ ไม่ว่าเป็นวันที่คุณนอนน้อยหรือนอนปกติก็ตามนะคะสองค่ะ ทาครีมนะคะ เพื่อบำรุงผิวให้สวยได้ แม้เราจะนอนไม่พอก็ตามนะคะ ถ้าเราต้องนอนน้อยอย่างเลือกไม่ได้นะคะ ต้องพึ่งวิธีทาครีมนี่แหละค่ะ การทาครีมในตอนกลางคืนนั้นสำคัญมากค่ะ เพราะเป็นเวลาที่ผิวเรานะคะ ฟื้นฟูได้ดี การทาครีมเข้าไปก็จะช่วยเสริมประสิทธิภาพของครีมให้ดียิ่งขึ้นค่ะถ้าไม่อยากดูหน้าหมอง ดูโทรมหรือมีริ้วรอยนะคะ แนะนำให้ทามอยเจอไรเซอร์ที่เข้มข้นค่ะ หรือครีมที่มีส่วนผสมของเรตินอลค่ะ เพื่อช่วยลดริ้วรอยได้อีกด้วยนะคะ สาวๆ สามค่ะ ทานวิตามินรวมนะคะ วันละหนึ่งเม็ดค่ะ แน่นอนค่ะ การนอนน้อยนะคะ ทำให้ร่างกายเราอ่อนเพลียค่ะ รวมถึงทำให้ผิวเราอ่อนแอได้ด้วยนะคะ แต่เราก็สามารถฟื้นฟูผิวได้ด้วยการทานอาหารดีๆค่ะที่อุดมไปด้วยวิตามินที่ดีต่อผิวอย่างเช่น ผักผลไม้ กรดไขมันโอเมก้าสามจากปลาทะเล รู้สึกว่าเรายังกินหลักอาหารได้ไม่เพียงพอนะคะ ก็ให้ทานนะคะ วิตามินรวมที่ขายเป็นกระปุกค่ะ ตามท้องตลาดนะคะ วันละหนึ่งเม็ด แล้วก็วิตามินซีอีกวันละหนึ่งเม็ดค่ะ สี่ค่ะ เลี่ยงทานอาหารที่ทำร้ายผิวเลยนะคะ ถ้าเกิดเรานอนน้อยนะคะแค่นอนน้อยติดต่อกันหลายวันนะคะ ก็ทำให้ผิวดูโทรมมากแล้วนะคะ อย่าทำร้ายผิวให้โทรมหนักเข้าไปอีกค่ะ ด้วยอาหารที่ไม่ดีต่อผิวอย่างเช่น แอลกอฮอล์ กาแฟ อาหารแปรรูป ของเค็มจัดหรือหวานจัดเป็นต้นนะคะ เพราะอาหารพวกนี้ทำให้ผิวเราแห้งค่ะ และทำลายคอลลาเจนในชั้นผิวเราอีกด้วยนะคะ ห้า ค่ะ นอนน้อยควรหลับให้มีคุณภาพค่ะ ด้วยภาระหน้าที่อาจทำให้เราไม่สามารถนอนหลับยาวๆได้นะคะ เราเคยแนะนำเทคนิคการนอนน้อยแต่มีคุณภาพมาฝากกันค่ะ แม้ว่าจะนอนไม่กี่ชั่วโมงค่ะ แต่อย่างน้อยควรหลับให้สนิทค่ะ หลับให้ถึงช่วงหลับลึกนะคะ ภาวะหลับลึกก็คือภาวะที่เราไม่ฝันนะคะ ก็จะช่วยให้ร่างกายได้พักผ่อนบ้าง ซึ่งถ้าอยากหลับสนิทก็ต้องเลี่ยงการดื่มกาแฟในตอนกลางวันนะคะ รู้ไหมกาแฟที่เข้าไปในร่างกายนะคะ กว่าจะระบายออกจากตัวเราหมดก็ใช้เวลาถึงสองวันเลยนะคะ และแน่นอนว่าสารคาเฟอีนนะคะ ก็ไปรบกวนให้เรานอนหลับไม่สนิทนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ห้องนอนนะคะ ควรมืดสนิทค่ะ และที่สำคัญซึ่งนุ้งยังทำไม่ได้เลยค่ะ ควรงดเล่นมือถือก่อนนอนนะคะ เพราะแสงจากจอจะไปรบกวนการนอนได้ค่ะ หก ค่ะ ใช้น้ำเย็นล้างหน้าค่ะ ปลุกความสดชื่นให้กับผิวนะคะ หากตื่นนอนมาแล้วหน้าเรารู้สึกป่วยบวมอย่างเงี้ย ก็แนะนำให้ใช้น้ำเย็นล้างหน้านะคะ เพราะน้ำเย็นจะช่วยการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดค่ะ ลดการขยายตัวของหลอดเลือดค่ะ ลดอาการบวมของใบหน้าได้ค่ะ ส่วนใครที่เจอปัญหาตาบวม ผิวใต้ตาคล้ำก็แนะนำให้ใช้น้ำแข็งหรือเอาผ้าขนหนูนะคะ มาห่อน้ำแข็งอีกทีนะคะ แล้วก็ประคบผิวใต้รอบดวงตา จะทำให้ผิวหน้าเราดูสดใสขึ้นแม้นอนน้อยนะคะ ช่วงนี้ใครที่ยังนอนน้อยแต่ยังอยากมีผิวสวยก็ขอแนะนำตามเคล็ดลับดังนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้กำลังใจช่อง Easy Home และทีมงานด้วยค่ะ ถ้าคิดว่าอยากแชร์วิธีนอนน้อยๆ อย่างนี้ให้เพื่อนๆคนอื่นนะคะ ก็กดแชร์ได้เลยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะสาวๆ